สู่การรายงานนะครับ
เรียนท่านสุชน ไพธิราช รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองที่เคารพอย่างสูงกับผมนายไพบูลย์ สุภบุญ ปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นอย่างสูงนะครับ ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในวันนี้
ที่เปิดการฝึกอบรมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติ ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในวันนี้ ในการทำหน้าที่ของจิตอาสาเป็นการทำงานเพื่อ ประโยชน์สาธารณประโยชน์นะครับ ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนสนับสนุนงบประมาณและจัดวิทยากรมาในการดำเนินการครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นณบัดนี้
ห้ามอัดเทป นะครับนำมาเป็นเรื่องภายในนะครับนะ การถ่ายภาพการอะไรสิ่งต่างๆแล้วแต่ข้างในเป็นการถ่ายภาพเดียวกันคล้ายกันนะครับ ซึ่งภายในที่ภายในก็ถือว่าที่ปุ๊บลงไป ถ่าย จะถ่ายภาพตอนในช่วงของการซักซ้อมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยมาช่วยทำข่าวช่วยถ่ายภาพช่วยนู่นช่วยนี่ในอาสาภัยพิบัติของจังหวัดอ่างทองนะครับ โดยที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าสำนักงานปภคนในพื้นที่ของตนเองถูกต้องไหมครับ คิดว่าผมจะรู้มากกว่าพวกเราไหมครับ มีกิจกรรมใหญ่ๆของจังหวัดหรือของอำเภอลักษณะแบบนั้นเฉยๆมันก็เป็นจิตเพราะในเรื่องของจิตอาสามันไม่ใช่เป็นการเรียกใช้จิตอาสาคือเราต้องทำด้วยใจนะครับนะเรื่องของโครงการตรงนี้นะครับ โครงการตรงนี้นะครับนะเป็นตอนตามกรอบก็คือ1ตามพรบ ส่วนในเรื่องของแผนชาติ แผนชาติก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางแนวทางในการดำเนินกิจกรรม เกี่ยวกับเรื่องของสาธารณภัย เช่นในเรื่องของบทที่5นะครับนะบทที่5